สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดุกพุทธิพัฒน์ธนพัฒน์ปัญญานะครับ กับ EP ที่ 41 นะครับ หลังจากที่ EP ที่ 40 เนี่ยเราก็เรียนรู้วิธีการในการเขียนผังโครงสร้างฐานรากและเสาตอม่อไปแล้วนะครับ ใน EP ที่ 41 เราก็จะมาเขียนผังโครงสร้างคานนะครับคานนะครับ โดยเรามีวิธีการเขียนโอ้ยง่ายมากนะครับสังเกตจากการที่เราเขียนผังโครงสร้างเมื่อ EP ที่ 40 ไปแล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถเขียนผังโครงสร้างฐานรากและเสาตอม่อได้แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการนะครับในการเขียนแบบคานนะครับ แบบผังโครงสร้างของคานนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยกว่าจะมาถึง EP ที่ 41 ได้เนี่ยคำสั่งที่สะสมมาเนี่ยเริ่มเยอะเริ่มแน่นแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่ฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ ก็จะคล่องเกี่ยวกับคำสั่งนะครับ ในการเขียนผังโครงสร้างคานเนี่ยมีวิธีการดังนี้นะฮะหนึ่งเลยนะฮะปั๊บก๊อปครับลากเมาส์ให้เกิดพื้นที่สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลากเมาส์ทางนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราต้องการที่จะ Copy เอาไปทั้งหมดเลยดีกว่าเนาะเอาไปทั้งหมดเลยนะครับ Copy ไปทั้งหมดเลยดีกว่านะครับเนี่ยก๊อปทั้งหมดเลยนะคุมทั้งหมดเลยนะครับ คุมทั้งหมดนะจากนั้นพิมพ์คำสั่งครับ CO space bar ครับ CO space bar นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งดึงไปทางขวาครับ ดึงไปทางขวาเท่าไหร่ล่ะ ทีนี้เราจะดึงมาเท่าไหร่ล่ะประมาณ 30 นะครับป้าเห็นไหมครับ ดึงมาทางขวา 30 ในส่วนของแบบตรงนี้นะฮะเราจะไม่เกี่ยวข้องกับฐานรากแล้วนะ เพราะว่าเราเขียนไปแล้วนะครับ ดังนั้นให้เราลบฐานรากออกไปนะฮะ คุมเข้าไปนะฮะ คุมเข้าไปแบบนี้นะ ลบไปทีละอันก็ได้นะฮะ จากนั้นก็กดคำสั่งครับ e ครับ e space bar นะ จากนั้นเราก็มาคุมฐานรากแล้วก็ตัวหนังสือตัวนี้นะฮะ แล้วก็ space bar ต่อได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกดคำสั่งนะครับ เราก็ลบฐานออกไปให้หมดนะฮะ ลบฐานออกไปให้หมด ลบฐานรากออกไปให้หมดนะครับ เพราะว่าแบบนี้เราจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับคานนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะแยกเป็นแผ่นๆแบบนี้นะฮะ ฐานรากก็อีกแผ่นหนึ่งนะครับโครงสร้างของคานก็อีกแผ่นหนึ่งนะฮะ เพื่อที่ว่าคนที่เขาเอาไปสร้างจริงๆเนี่ยเขาจะดูแบบง่ายนะครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ การเขียนแบบก็คือการที่เราจะสื่อสารให้กับคนอื่น เพื่อให้เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารดังนั้นมันต้องง่ายนะครับ ดูแล้วเข้าใจง่าย ไม่ใช่รกรุงรังไปหมดนะฮะเอาวิธีการเขียนคานเราก็จะใช้คำสั่ง rec นะฮะ rec space bar นะครับ เอาแล้วจะเขียนไหนอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับลากจากตำแหน่งเสาไปหาตำแหน่งเสาก่อนเลยนะครับเขาเรียกว่าคานตัวหลักๆเลยนะฮะจากเสานะฮะมุมทางนี้นะฮะทะแยงไปอีกมุมหนึ่งนะครับปื้อหนึ่งอันนะ space bar ต่อเลยนะครับ แล้วก็วาดไปเลยนะฮะปากนี่นะฮะวาดไปนะฮะจากเสาไปหาเสาก่อนเลยนะฮะ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับหลักการก็คือตรงไหนมีผนังตรงนั้นต้องมีคานนะครับผนังจะไม่สามารถลอยอยู่บนพื้นเฉยๆได้นะฮะต้องมีคานรองรับเราก็วาดไปเลยนะฮะ วาดไปเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะฮะหรือท่านใดที่ปั้นโมเดล3มิติไปแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูตรงโมเดลได้นะฮะว่าเราวางคานไว้ตรงไหนบ้างนะครับส่วนใหญ่ถ้าผมทำผมก็จะเปิดดูเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้างานมันไม่ซับซ้อนผมก็จำได้อยู่นะครับว่าผมมีคานอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราก็ใส่ไปก่อนเลยนะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับใส่ไปก่อนนะครับเอาจากเสาไปหาเสานี่ก่อนนะฮะ อย่างเงี้ยครับโยงไปแล้วฮะโยงไปแล้วครับ IC Space Bar นะครับแล้วก็เขียนสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องกดคำสั่งอีกแล้วนะ Space Bar เขียนต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าคำสั่งมันยังค้างอยู่นะครับ เขียนไปนะครับ เขียนไป วาดไปนะครับนี่เต็มแล้วใช่ไหมตรงนี้น่าจะมีคานวิ่งมาชนนี่ด้วยนะผมก็จะคลิกนะ CO นะฮะ Copy นะครับอ้างอิงตรงนี้ มาต่อตรงนี้ โอ้คานมันมาไม่ถึงทำยังไงนะครับ S Space Bar ครับ S Space Bar แต้มปลายคานแบบนี้นะฮะแต้มให้มันเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะตรงปลายของคานที่ไปไม่ถึงนะ แล้วก็ R Space Bar นะครับเพื่อแต้มเอาเส้น grid line ออกนะฮะ คลิกขวาทิ้งหนึ่งครั้งนะครับปึ๊กแล้วมาคลิกซ้ายนะฮะแล้วก็ลากมาให้มันชนนี่อันนี้ก็คือการยืดนะครับการยืดทุกคนน่าจะยืดผนังอะไรกันมาพอสมควรแล้วนะฮะน่าจะยืดเป็น ทีนี้ผมก็จะปล่อยให้มันแดงๆแบบนี้นะฮะเราก็จะทำการ recheck นะครับ recheck เข้าไปกับแปลนเหมือนที่เราทำกับผังโครงสร้างฐานรากนะครับว่ามันรองรับผนังทุกที่ทุกจุดหรือยังนะฮะวิธีการก็คืออย่างนี้นะผมก็จะคุมอย่างนี้นะฮะ คุมเลยนะฮะ CO เลยนะครับ Copy เลยนะครับ Space Bar นะครับอ้างอิงตำแหน่งเสานะฮะตำแหน่งเสาต้นใดก็ได้นะฮะ แล้วเราก็ไปวางในตำแหน่งเสานั้นๆนะครับวางลงไปปึ๊ก นี่มันก็จะแดงปึ๊ดเต็มแปลนนี่เลยนะเราอย่าไปกลัวนะครับเดี๋ยวเรา Ctrl Z เพื่อย้อนกลับได้นะฮะ Ctrl Z เพื่อย้อนกลับได้เราแม่ศึกษาตำแหน่งคานของเราก่อนนะว่าในบ้านเนี่ยโอ้ตำแหน่งคานอะไรของเรามันโอเคหรือยังโอ้มันอาจจะมีตรงห้องน้ำเนาะนะครับตัวห้องน้ำเนี่ยผมจะไม่นิยมนำคานมาผ่านตรงกลางแบบนี้นะเพราะว่ามันต้องลดคานนะครับตรงนี้อาจจะต้องทำเป็นคานยื่นออกมานะฮะแล้วมาทำคาน ทางฝั่งนี้แทนนะครับ ส่วนที่อื่นๆ อ๋อ ก็จะมีตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่เป็น ระหว่างผนังระหว่างห้องครัวกับห้องน้ำใช่ไหมครับ เราก็เช็คแบบนี้นะครับ เช็คแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็รู้ตำแหน่งแล้วว่าเรายังขาดตกบกพร่องตรงไหนใช่ไหม เราก็ Ctrl Z นะครับกลับไปนะฮะ Ctrl Z กลับไปในแปลนของเรามันก็จะไม่มีแบบคานแล้วนะครับ ทีนี้ผมรู้แล้วนะว่าผมพลาดตรงไหนบ้างนะฮะ ผมก็จะ Copy ตรงนี้ออกมาก่อนนะฮะ ตรงห้องน้ำนี้นะฮะ CO Space Bar นะครับ แล้วก็มาวางไว้ ยาวๆแบบนี้ เรามาเช็คดูหน่อยดิว่าห้องน้ำเรามันยื่นออกไปเท่าไหร่ 50 นะครับ ตำแหน่งกึ่งกลางคานคือ 50 เนาะ ผมก็จะ Copy ตัวนี้มา CO Space Bar นะครับ เอามาวางไว้ เอามาวางไว้ก่อนนะครับ คานตัวนี้ทำไมมันยาววะ เลื่อนจุดเอาก็ได้นะครับ เลื่อนจุดก็ได้อยู่นะครับ โอเค จากนั้นก็ S Space Bar ครับ S Space Bar แต้มตรงปลายคานเนี่ยครับ คลิกขวาทิ้งหนึ่งครั้งหดเข้าไปครับ หดเข้าไป อ้างอิงตรงนี้ ปึ๊ก ลบคานตัวนี้ออกก่อนนะ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ห้องน้ำผมจะดีไซน์เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันเมตร20นะครับ เมตร20เป็นตำแหน่งกึ่งกลางคานที่มีผนังห้องน้ำตรงนี้นะฮะ ผมก็ Copy เส้น grid line มาก่อนนะครับ 1.2 นะครับ 1.2 แล้วก็ Copy คาน CO Space Bar นะครับ มาวางไว้ป๊าบเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้ผนังตรงห้องน้ำเนี่ยมันมีคานรองรับนะครับ ส่วนทางห้องน้ำฝั่งนี้เมตร50นะครับ เมตร50โอเคนะฮะ CO Space Bar ก็ Copy เส้น grid line มา 1.5 นะครับ ปึ้งเข้าไป จากนั้นเราก็ copy คานตัวนี้มา CO Space Bar นะครับปึ๊บแล้วก็เอามาวางไว้นะครับ ให้มันอยู่ตรงตำแหน่งของมันนะครับ เพิ่มเส้นบอกระยะหน่อยนึงนะฮะ โดยการ Copy เส้นบอกระยะด้านบนเนี่ยนะฮะ CO Space Bar นะครับ Copy ลงมานะครับ นี่นะ จากนั้นเราก็หดปลายเส้นบอกระยะหรือว่า Dimension ของเราเนี่ยนะครับเข้ามานะฮะ จากนั้นก็คลิกไปที่ Dimension ที่มีอยู่นะฮะ แล้วเราใช้คำสั่งสะท้อนนะเร็วกว่านะครับ MI Space Bar นะครับ อ้างอิงตรงหางมันนี่แหละนะครับ ดึงลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสะท้อน แล้วเราก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ Space Bar ได้เลยนะฮะ Space Bar จากนั้นเราก็ปรับหางมันนิดๆหน่อยๆปั๊บ โอเค เห็นไหมครับ เห็นไหม โอเคนะฮะ จากนั้นฝั่งนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมนะฮะ Copy นะฮะทำยังไงก็ได้ให้มันเร็วที่สุดนะครับ ผมก็จะก๊อปมาทั้ง 2 อันเลยนะ ตำแหน่งมันไม่ตรงใช่ไหมนะครับ ผมก็ S Space Bar นะครับ มันเป็นเทคนิคแต่ละคนจะต่างกันนะ ผมจะใช้ S Space Bar นะครับ เป็นคำสั่งยืดนะฮะ แล้วก็มาคุมไว้ในลักษณะนี้นะครับ คุมไว้ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ R space bar เพื่อแต้มเอาส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ <coughs> คลิกขวาทิ้งหนึ่งครั้งนะฮะ จากนั้นก็คลิกซ้ายลากเข้ามาหาเส้น grid line ได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็มันบอกตำแหน่งกลางคานเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็ลองกลับไป recheck อีกนะครับว่า คานผังคานของเราเนี่ยมันครอบคลุมนะครับ ครอบคลุม ในแปลนหรือยังนะครับ ครอบคลุมผนังทุกชิ้นหรือยังนะครับ เราก็คุมไปสีน้ำเงินไปนะครับ คุมสีน้ำเงินไป แล้วก็กด CO นะฮะ CO space bar นะครับ เลือกเอาเสาต้นใดต้นหนึ่งนะฮะ เราต้องมาวางให้มันตรงเสานั้นๆด้วยนะฮะ ปึ๊บวางลงไป มันก็แดงเผือกเต็มแปลนเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเรา Ctrl Z กลับไปได้นะครับ Ctrl Z กลับไปได้ ทีนี้ในส่วนของคานที่ผมร่างไว้เนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ ผนังทั้งหมดแล้วนะครับ ครอบคลุมผนังทั้งหมดแล้ว แต่ว่า คานตัวนี้นะครับ ในคานห้องน้ำเนี่ยผนังมันชิดข้างนอกใช่ไหมครับ ผนังมันชิดข้างนอก ส่วนใหญ่ผมจะดีไซน์ให้ตัวคานเนี่ยมันอยู่ชิดด้านในของผนังนะ ชิดอีกด้านหนึ่งของผนังอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองย้ายให้ดูนะฮะ ผมจะเอาคานมันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ เพราะอะไรรู้ไหม มันจะได้แก้ปัญหาการติดเล็บครับ ในกรณีที่คานมันต่างระดับกับพื้นห้องน้ำเดี๋ยวนะมันจะเป็น ร่องเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่ตรงพื้นเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเลื่อนไป 10 เซน10 เซนเงี้ยให้มันชิดผนังห้องน้ำแบบนี้ ทางนี้เราเลื่อนไม่ได้นะครับ ทางนี้เราเลื่อนไม่ได้ ตรงไหนที่มันเลื่อนได้เราก็เลื่อนนะครับ ดังนั้นผมก็จะรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองอีกแล้วนะครับ ว่าตรงนี้เราต้อง เลื่อนไปทางไหนนะ เดี๋ยวดูดิ <laughs> จำไม่ได้อ๋อเลื่อนไปทางซ้ายนะฮะ เลื่อนไปทางซ้าย 10 เซนนะครับ คานเราจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะ ตัวนี้ก็เลื่อนออกไปทางขวา 10 เซนนะครับ โอเคครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ โอ้ ผมลืมเลย ผมลืมกด Ctrl Z ก่อนนะ ตัวทีนะครับ เราต้องกด Ctrl Z ก่อนนะ เพื่อให้ผังคานมันหายจากตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวลืมมันไล่ลบทีละชิ้นลำบากเลยนะฮะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็เลื่อนคานไปนะครับ เลื่อนคานไป อารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับ อารมณ์ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับผังคานนะฮะที่เขียนมาก็ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ไล่เปลี่ยน layer นะครับ ตรงนี้เราจะไม่เห็นตำแหน่งเสาละเพราะว่ามันจะมีแต่เสาตอม่อใช่ไหมครับ แล้วมันมีแต่เสาตอม่อผมก็ยืดนะ S space bar นะครับ ลบเสาออกแล้วก็ยืด R space bar แต้มในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป คลิกขวาทิ้งหนึ่งครั้งแล้วก็ดึง S space bar นะครับ คุมไว้ประมาณนี้นะครับ R space bar นะครับ แต้มส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป แล้วก็คลิกขวาทิ้งหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อยืดมานะครับ ตรงนี้มันจะมองไม่เห็นเสาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เขียนผังคานของเราสมบูรณ์แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะเขียน layer นะครับ ตั้ง layer ของผมจะตั้ง layer คานไว้ 20 เหมือนกันนะครับ 20 ก็คือเลือก LW 0.2 นะครับ LW 0.2 เวลาผมเขียนมันจะเป็นสีแดงใช่ปะล่ะ ก็คือ layer 0นะครับ มันจะบอกว่าเรายังไม่ได้ตั้ง layer นะ เวลาไม่ได้ตั้ง layer ผมจะเซตไว้มันจะปริ้นไม่ออกนะครับ เราก็มาเปลี่ยนเบอร์คานอยู่ 1 อันนะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งดูดครับ MA Space Bar นะครับ คลิกไปตรงคานที่เราตั้ง layer เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คลิกเข้าไปนะครับ ปึ๊ก เมาส์ของเราจะกลายเป็นรูปแปรงนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปแต้มในส่วนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน layer นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไล่แต้มให้หมดนะครับ คานท่อนไหน ต่อแต้มไปนะครับ แต้มไปครับ แต้มสีไปนะครับ โอเค ยากไหมครับสำหรับการเขียนผังโครงสร้างนี่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ เขียนโครงสร้างคานก็ง่าย ๆนะครับ แค่เราเข้าใจหลักมันก็คือ ตรงไหนมีผนังข้างล่างก็ต้องมีคานรองรับนะครับ มีคานรองรับ โอเคเนาะนะครับ ตรงไหนมีผนังก็ต้องมีคานรองรับ สามารถเอาไป recheck กับแปลนพื้นที่เราเขียนได้นะครับ ทีนี้ผมก็เปลี่ยน layer ครบแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 41 นะครับ การเขียนแนวคานหรือว่าผังคานเนี่ยอาจจะสิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีเวลาในการอัพแค่ 15 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน EP ที่ 42 นะครับ ว่าเราจะทำอะไรต่อ โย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  แล้วเรามาเจอกันต่อนะครับ